จังหวัดหนองคาย จัดโครงการการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคาย พร้อมกับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ที่ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย วันที่ 17 มีนาคม 2564 ที่โรงเรียนอาโอยาม่า 2 หมู่ที่ 1 ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย จังหวัดหนองคายได้จัดโครงการการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคาย พร้อมกับหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ให้บริการประชาชนที่ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพธิ์ตาก จังหวัดหนองคาย โดยมีนายประเสริฐ ลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธี พร้อมมอบทุนอุปการะเด็ก มอบเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวยากจน มอบพันธุ์ปลาให้ผู้นำชุมชน และมอบถุงยังชีพให้กับราษฎรผู้ยากไร้ อีกทั้งยังได้ออกเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงในกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ผอ.สว.อีกด้วย การจัดงานครั้งนี้ได้มีการให้บริการตามภารกิจของส่วนราชการต่างๆ เช่น การให้บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ การให้ความรู้และให้บริการเกี่ยวกับการเกษตร การปศุสัตว์ มีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันให้สุนัขและแมว อีกทั้งยังได้ให้เกษตรกรและกลุ่มผลิตสินค้าโอท็อปนำสินค้ามาจำหน่ายให้กับผู้ที่มาร่วมงาน พร้อมกันนี้หน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จังหวัดหนองคาย ยังได้ร่วมออกให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาประชาชนในพื้นที่อีกด้วย สำหรับโครงการต่างๆที่จัดขึ้นในครั้งนี้ เพื่อให้ส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่และจัดกิจกรรมตามภารกิจที่รับผิดชอบไปให้บริการแก่ประชาชน เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้ประชาชนเข้าถึงบริการของรัฐได้สะดวกรวดเร็ว เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการติดต่อราชการ และลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการหน่วยงานของรัฐกับประชาชนในพื้นที่ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน